ยินดีต้อนรับสู่ฟลุ๊คสตอรี่ครับผม วันนี้ครับช่วงเวลาเช้าๆนะครับ วันเสาร์มีโอกาสได้เดินรอบทุ่งนานะครับนี่ครับดูบริเวณที่เลี้ยงปลานะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ คลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาในนาข้าวนะ ช่วงนั้นก็ประมาณ 3 เดือนที่แล้วครับ ที่เราปล่อยปลากันที่มีคลิปพี่ชายปล่อยปลากัน ก็จะเป็นปลานิลปลาทับทิมปลาดุกปลาหมอแปลงเพศนะเลี้ยงไว้ในทุ่งนานะเขาเรียกว่าการทำนาประโยชน์2ต่อนะต่อแรกคือเราได้เกี่ยวข้าวได้กินข้าวแน่นอนครับต่อที่2เมื่อเกี่ยวข้าวแล้วเราก็จะได้กินปลาจากการเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับวันนี้นะครับจะถือโอกาสเช็คไซส์ปลาด้วยนะจากการเลี้ยงมาประมาณ2 เดือนกว่าๆจะเข้าเดือนที่3นะเพราะว่าผมปล่อยปลาตั้งแต่วันที่9 สิงหาเดือนนี้เดือนกันยาครับ ก็อยากจะเช็คไซส์ปลาหน่อยนะผ่านไป2 เดือนนะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราจะมาดูปลานะว่าที่เข้าไปในไซส์เนี่ยตัวจะใหญ่ขนาดไหนฮะเดี๋ยวเราไปชมปลากันดีกว่าครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรามาชมปลานะครับที่เลี้ยงในนาข้าวนะครับผมเป็นปลานิลปลาดุกปลาทับทิม
ไตรในใบรุน
นะครับผมนี่ครับให้พี่ชายนะใส่ไว้แล้วนะครับเป็นปลาดุกเลี้ยงประมาณ2 เดือนนะครับผม
นี่
นี่
เลี้ยงตรากระชังบ่
ฮะ เลี้ยงในท้องนาธรรมดานะ
เราก็ได้ตรัว
อันนี้นิ่น
เนี่ยอันนี้ปลานิลปลาทับทิมนะนี่เอามาเช็คไซส์เฉยๆนะ
โจลเลย
กินอาหารธรรมชาติ
อาหารธรรมชาติครับไม่ค่อยได้
แล้วทำไมมันโจลตรูเองบ่
นี่ หอยโข่ง
นี่หอยโข่งนะหอยโข่งนี่มันก็มาตามธรรมชาติเนาะนะเราก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงแต่มันมาตามน้ำนะฮะนะปกติ
บ่อนี่นี่โรยนี่ออกไข่แล้วเห็นไหม
อ๋อนี่ครับไข่หอยโข่งใครไม่เคยเห็นไข่หอยโข่งลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
มันขาวใช่ไหม
จะแตกต่างจากไข่หอยเชอรี่นะหอยเชอรี่จะสีส้มๆโอ้สีชมพูแดงๆนะ
ครับ แล้ว ตูนแหลมๆ
แต่หอยโข่งเขาจะออกเป็นสีขาวๆสวยๆเลยนะแล้วเขาจะไข่ตามเขาเรียกว่า
ซอกริมตลิ่งคณาเนาะ
ซอกดินนะแถวเนินดินอะไรประมาณนี้ไม่เหมือนหอยเชอรี่นะเขาจะไข่ตามยอดข้าว
มันขึ้นไปไข่บนยอดข้าว
ยอดหญ้าอย่างนี้นะนี่เดี๋ยวเรามาดูไซส์ปลากันนะปลานี่อยู่ในไซ
เดี๋ยวเอาตัวอย่างสัก
ส์พอทอดนะฮะยังไม่ได้กินนะแต่พอทอดนะครับผมนี่
อาหารธรรมชาติ
เดี๋ยว อันนี้ปลานิลนะฮะปลานิลปลาทับทิม
ดูแล้วครับทีม
ไซส์ยังไม่ถึง3 เดือนนะประมาณ2 เดือนกว่าๆเพราะว่าเราปล่อยวันที่9นะมาเดี๋ยวเราจะเทดูสิปลามันเป็นยังไงนะ
โจลาบุญดองเลย
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูปลากันนะฮะปลาดุกปลาทับทิมปลานิลนะแต่ไม่มีปลาหมอปลาหมอมีไม่มีครับเพราะว่าปลาหมอไม่เข้าเขาจะหากินตามขี้ตมขี้ดินนะ
นี่ออมก็มี
อันนี้ผักอีออมนะอีออมนี่ปลูกเพื่อทำน้ำพริกหรือกินในครัวเรือนนะ นี่ครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับไซส์
มาดู
2 นิ้วนะครับผม
ชาวดินกิจกรรมของชาวดินนี่เขาทำอย่างนี้นะ
นะ พอ
เขาเลี้ยงปลาในนาข้าว
ไซส์ตอนนี้พอเขาเรียกว่าพอทอดนะ
ไอ้นี่อันนี้มันเป็นบิ๊กอุยเรือยักษ์เนี่ย
<laughs> อันนี้ปลาดุกบิ๊กอุยครับ
บิ๊กอุยมันจะมีลายตัดเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้คือกิจกรรมของ
ដល់ បោះច្នៃណាបោះច្នៃ ធំឡើយ
เราเลี้ยงแบบ
โรงงานชาวดิน
ออร์แกนิกครับแบบธรรมชาติให้เขาหากินด้วยตัวเองเนาะ
อันนี้ไม่ได้
พวกเรื่องหัวอาหารเนี่ยเราไม่ค่อยได้ให้สักเท่าไหร่นะ
ก็
จะให้เขากินใบหญ้าที่ตายหรือว่าพวก
ช่วงนี้หานอนหาตะเย็นกินเองหาแมลงกินเองไป
ขี้ตมขี้ดินอย่างเงี้ยเลี้ยงตามธรรมชาติ นะครับผม
នៅ តែក្រាញ់ តែក្រាញ់វាមិនចូល
นั่นแหละครับผม นะ เลี้ยงตามธรรมชาติไปนะครับส่วนหัวอาหารเราจะให้เป็นเหมือนอาหารเสริมนะ
ให้ตอนอยาก
ให้อาทิตย์ละครั้งหรือว่านานๆให้ทีนะครับผมเพราะปลาพวกนี้เขาจะ
ตอนอยากดูก็ให้อาหารให้มันกิน
กินแบบ ธรรมชาติอยู่แล้วนะเราตั้งใจจะเลี้ยงแบบธรรมชาติไปเลยนะ
เดี๋ยวสะพานนี้น่ารักนะเดี๋ยวทำให้หน่อยเนื่องจากใส่รถขึ้นไป
ประโยช น์ของการ เลี้ยงปลาในนาข้าวครับหนึ่งครับคือเขาเวลาเขาแหวกว่ายในท้องนาเนี่ยเขาก็มักจะ เวลาชนต้นข้าวต้นไรเนี่ย
នៅ តែក្រាញ់តែក្រាញ់ក៏ធំនៅតែ វាមក លើ
แมงที่กินกัดกินต้นข้าวเขาจะร่วงลงมานะครับแล้วก็เป็นอาหารของปลา
โอ้ช่างมาแล้ว
รวมถึง
สวัสดีครับ
การที่ ปลาเขาอยู่ในท้องนาเนี่ยเวลาเขาขี้เขาอะไรต้นข้าวก็จะได้ปุ๋ย
เตี้ยพอโน
นะ จะได้ปุ๋ยจากการ
ตอนนี้พอออกมาข้างนอกไอ้
ที่ปลาเขาขี้นาตรงนี้ทำให้ต้นข้าวสวย
เตี้ยก็คือไอ้ที่มีป้ายที่ปูนกระดานะหลังที่สอง
นะครับดูลักษณะต้นข้าวครับ
แต่ที่เจาะมันอยู่สุดซอยไปนู่นเลย
นี่ครับสวยงามฮะ สวยงามฮะ
ไปที่ทางเลี้ยวเข้าไอ้บอที่เราเจาะนะแต่เดิมนะของไอ้ตะยุนนะ
นะครับผม นี่ครับ ปลาดุกบิ๊กอุยนะ
เดี๋ยวสักครู่เด้อผมเป็นพระ
ไซส์ยังไม่พอกินนะสำหรับผมประมาณ ตอนนี้ประมาณ2 เดือนนะ2 เดือนกว่าๆรออีกประมาณสัก
នៅ តែក្រាញ់ឯនេះតែ ក្រាញ់ ចូល
เดือน 2 เดือนน่าจะได้กิน นะฮะ
តែក្រាញ់ឃើញចូលមកលមកទេ
หน่อยปลาหมอเทศไม่รู้ไม่เข้ามาเลยฮะ
เดี๋ยวขอชมห้องน้ำก่อน
นะครับผม
ครับผม
บรรยากาศทุ่งนาครับผม
เดี๋ยว ฮัลโหล
ส่วนปลาที่เราจะกินกันจริงๆอ่ะมันจะมีอีกสระหนึ่งนะสระเลี้ยงจริงๆนะอันนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยง รอวันเกี่ยวข้าวนะ <laughs> จะไม่ได้จับกินเท่าไหร่เลี้ยงเขาเป็น สัตว์เลี้ยงเฉยๆนะก็กินนั่นแหละแต่ยังไม่ถึงเวลานะจะมีสระหนึ่งที่แบบเรากินเขาตลอดจับเขากินเรื่อยๆนะ การเลี้ยงปลาในนาข้าวนะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะที่สามารถให้คุณผู้ชมนะนำไปลองใช้ลองต่อยอดกันดูนะสำหรับใครมี ที่นาหรือว่าพื้นที่ทำกินเล็กๆอยากจะลองเลี้ยงดูก็ ลองเอาไอเดียนี้ไปเป็นเขาเรียกว่าเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วลองทำในครัวเรือนท่านดูนะ ก็เป็นปลาดุกนะครับ ให้ดูต้นข้าวอีกรอบนึงนะบรรยากาศสวยงามบรรยากาศกำลังดีครับในช่วงเช้าๆนะ 8-9 โมงนะไม่เช้าหรอกสายแล้วแหละครับคนเลี้ยงของเรานะปล่อยแต่ปลานิลปลาทับทิมลงก่อนก็ได้นะ นี่ จับมาคัดไซส์ นะ เนี่ยคนดูแลนะ ใครไปใครมาก็โอ้ยปลาเยอะเนาะปลาเยอะเนาะ นะ พยายามจะหาปล่อยเรื่อยๆนะให้เขา เรียกว่าสเงะสเงะก็คือการคือแบบโยเยะใครไปใครมาก็เห็นปลาแบบเยอะแยะในสระในบ่อเรานะ นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาท้องสวนของเรานะครับผม นี่ ครับเลี้ยงนาเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้พายุผ่านพ้นไปแล้วจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
โทรคุยกับช่างแล้วเดี๋ยว
นี่ครับ
เขาได้เอาท่อมาไหม
นี่ครับในส่วนตรงนี้จะเป็นสระที่เราจับปลากันกินบ่อยๆนะเป็นสระหลักนะที่เราจะจับปลากินนะ ก็ค่อนข้างที่จะลึกนะประมาณ 4-5 เมตรได้นะครับสำหรับสระนี้ลึกมากนะครับผม ก็ในนี้ก็จะเลี้ยงปลาหลากหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาทับทิมปลาดุกปลาสวายปลาใน นะเลี้ยงรวมกันแบบหลายชนิดเลยนะเนื่องจากสระเขาลึกอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านาเรา นะครับก็ไม่ใหญ่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่ด้วยความลึกนะมันก็จะลึกกว่าอยู่แล้วแหละเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะ ครับเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆที่นำมาแชร์ให้ทุกคนรับรู้รับชมด้วยกันนะเป็นแนวคิดแนวทางเล็กๆน้อยๆนะแบ่งปันกันนะฮะเดี๋ยวพี่ชายจะให้อาหารปลาให้ชมนะว่าปลาเนี่ยตัวใหญ่ขนาดไหนแล้ว เนี่ย มาดูนะปลามันขึ้นนะ
ผ่านเดี๋ยวเขาเราอยู่เรื่องจันโม
สงัดเจริบ
ผ่านอยู่
แต่ปกติลิงเงี้ยเนาะออยลิงเงี้ย
มันตะโมตะโมเดี๋ยวมาที่จะอยู่เรื่องจัน มีตะโมเด้อ
นี่ครับหลังจากที่ให้อาหารไปก็ปลาก็เริ่มมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นปลาจำพวกปลาสวายนะครับผมนะฮะ ปลาสวายปลานิลนะครับปลาทับทิมปลาดุกปลาหมอปลา โอ้หลายๆชนิดนะฮะเลี้ยงรวมกันไว้นะแต่ที่ขึ้นมาจริงๆมากินจริงๆก็จะมีพวกปลาสวายกับปลาดุกนะ ปลานิลปลาทับทิมอย่างเงี้ยเขาก็จะกินแบบ ข้างล่างไงกินหน้าดินอย่างเงี้ย
เริ่มมา
เนี่ยปลาเริ่มมาแล้วอาจจะเป็นปลาสวายนะมากิน ไม่เห็นตัวแล้วเห็นแต่แบบ พายที่มันกินน่ะ
ทำบ้านเลี้ยงบอก ทีนี้ไม่ได้ปล่อยอะไรเลย
ปลาเก๋าก็แน่นอยู่แล้ว <laughs> ไม่ปล่อยอะไรเยอะแยะหรอก ปล่อยไปมันก็ในนี้ก็จะมีปลาล่าเหยื่อนะเช่นพวกปลาช่อนปลาดุกอย่างเงี้ย นะครับปล่อยลูกปลาไปบางทีเขาก็
ใช่
กินหมดนะแต่มันต้องใส่กระชังเลี้ยงในกระชังเนี่ยพอได้ไซส์เราก็ค่อยปล่อยลงสระอีกทีนะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เป็นการแชร์ไอเดียเล็กๆน้อยๆนะ แบ่งปันกันนะครับ สำหรับใครที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ฟลุ๊คสตอรี่นะฮะ หรือไม่ก็ ใคร มีไอเดียที่ สามารถนำมาแชร์แบ่งปันกันได้ก็ ข้างล่างคอมเมนต์เลยนะฮะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม